เขาทำแอนิเมชันได้สวยมากเลยฮะ โอ้ยเต็มหัวเลย โอ้ The longer you play the more รางวัล will you earn. โควิด Before we finish, here is the lobby. You cannot play unless you know you are going. Use your hard-earned money buy cake here. Build your island here. And finally pay here. โอเค สวัสดีครับกลับมาพบกับผมแล้ว Bew Protogen ครับผม วันนี้ไม่ได้ไปเป็นผู้ทำ ไม่ได้ไปเป็นผู้สร้างครับ วันนี้มาเป็นผู้เล่นครับผม วันนี้มากับ Island Survival ผมชอบเกมแนว Survival มากเลย <laughs> โอ้ถัง ผมมีตังค์อยู่แค่นี้ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะรอดหรือเปล่า Play some more game for your รางวัล เดี๋ยวรอไปห้องล็อบบี้แป๊บนึงนะ คือ คือเหรียญมันตังมันหายากมากอะเกมเนี้ย ถ้าไม่ใช่คนเติมเงินอะ เป็นเกมที่ต้องใจเย็นยิ่งกว่า Theme Park Tycoon อีก Theme Park Tycoon มาจากลูกค้านะ นี่มันไม่มี โอ้โห ยากซะละ คือถ้ามีตังสร้างเกาะดีๆ มันก็คงจะดีอะ โซโล่คนเดียวซะด้วยนะ อ้าว เกาะ อะไรที่ผมสร้างไปเมื่อกี้ในเกาะไปไปไหนล่ะ แอบฝันบรรลัยละ น่าจะแก่ชิ้นส่วนเกาะฉันไปทำอะไร โอ้ผสมพิษให้โกนเกาะฉันซะด้วยนะ แบ็คโฮ จะรอดไหมเนี่ย มิดไซ โอ้ Climbing high or down dying ไม่ใช่ให้ผมหนีน้ำไปที่ไหน มันไม่มีให้หนี ตาย จมน้ำตายนั่นแหละ น้ำลดเร็ว น้ำ น้ำ โอ้โห Good job here. What's your limit? Lip, lip. โอ้ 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 อึ๊บ โอ้ โอ้ เอาฝนพิษ ฝนพิษ ไม่มีหลังคาให้หลบไว้ เมื่อไหร่ไอ้พิษนี่มันจะหมดเอ้า Spinning blade Spinning blade โอ้ โอ้ <laughs> ตาย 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 อ้าว ออกไม่ค่อยจะมี ออกไม่ค่อยจะมี แล้วเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย เฮ้ย เป็น Survivor ที่แบบ อื้อหือ อนาถามาก <laughs> เออ Alright back to the game อะไรกัน พอได้ยัง Good job here next event โอ้ Barrier Torso สามารถ บี บี Cash ยา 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 <laughs> อ้าว มันจะไม่เหลือก่อให้เหลืออยู่แล้ว <laughs> ยา Master Event นี่คืออะไร โอ้ สาม วิเลขอาถรรพ์นั่นจะสามหนึ่งเนี่ย Next event is zombie โอ้ยบ้า เกาะก็มีอยู่นิดเดียว ไม่ต้องตามมาโว้ยอ้า ไปที่อื่น เอา เอา อาย อา ไอ้ อีกตามมาทำไม อา อา อาเกาะมันก็มีอยู่นิดเดียว เดียวมา อาฉันไม่อยากรักรู้จักแก ไปที่อื่นไป อ้า อ้าวยังไม่ไปไปเองไปเหอะไม่ต้องมาแถวนี้เกาะฉันก็ไม่ว่า ไม่ ไม่ไม่จริงโอ้ยมันต้องรอดกี่อีเวนต์นะเนี่ย ก็หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมอ้อผมแจ้งอย่างหนึ่งคือสัปดาห์หน้าผมหายไปสัปดาห์นึงเลยนะ ถ้าเห็นคลิปผม ถ้าเห็นคลิปผมวางจำหน่ายอ่าวาง ออกคลิปนี่คือจะเป็นคลิปเก่าๆของผมนะครับผม เพราะไม่มีเวลาเลยทำงานทั้งสัปดาห์เลยนะครับผม ก็เหมือนที่อย่างที่บอกก็คือ หากชอบฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผม Bew Protogen ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า